สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ กับวันนี้ครับช่างณัฐก็มีรถเข้าใหม่นะครับหนึ่งคันมารีวิวการทำงานให้กับลูกค้านะครับได้ชมกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับตัวนี้เป็นรถพิมพ์นิยมนะครับสามสิบสี่แรงม้านะครับเป็นรถที่นะครับเกษตรกรนะครับถามหาเข้ามาเยอะมากๆนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งคือราคามันไม่ค่อยสูงนะครับสองคือเป็นรถที่ทนนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับประกอบในประเทศญี่ปุ่นนะครับก็นำเข้ามาขายนะครับเป็นรุ่นแรกๆนะครับแต่ตัวนี้มีเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับเป็นตัวสุดท้ายของสามสิบสี่แรงแล้วนะครับก่อนที่จะขึ้นเป็นสามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะครับก็จะเป็นฝาถังน้ำมันเล็กนะครับตัวนี้เป็นเสาโครงเสากลมโครงหลังคา safety นะครับระบบเกียร์จะเป็นแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยนะครับเครื่องยนต์จะเป็นสามสูบสามสิบสี่แรงม้านะครับวันนี้ช่างณัฐมากับช่างน้อยครับทดสอบระบบการทำงานให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับตัวนี้นะครับราคานะครับก่อนปรับสภาพนะครับราคาก่อนปรับสภาพนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทคือไปสภาพนี้เลยนะครับไม่ได้เก็บอะไรให้นะครับส่วนลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะทำสีนะครับ เราจะเก็บสีชุดช่วงล่างให้นะครับแถมท่อซิ่งหน้ากากนะครับเปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะครับตรวจเช็คจุดรั่วซึมนะครับรถคันนี้ไม่มีรั่วซึมนะครับถือว่าสภาพโดยรวมถือว่าสวยนะครับถ้าเก็บงานนะครับอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น นะครับรวมส่งสามร้อยกิโลนะครับส่วนใบคัดท้ายนะครับ สองแสนสองหมื่น เราจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับส่วน สองแสนหนึ่งหมื่น ก็คือไปตามสภาพการรีวิวนะครับไปตามสภาพการรีวิวนะครับอ่ะชัดเจนนะครับมาพร้อมกับผานพวนนะครับสองสองหก อี โป นะครับผานพวนตาช้างนะครับอ่าเป็นผานพวนรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นผานพวนของพวกที่มาพร้อมกับสามสิบหกแรงลูกค้าน่าจะซื้อใส่ใหม่นะครับตรงนี้นะอ่ะดูชุดท้ายครับ สีสันท้ายนะครับสีสันสวยนะครับอ่ารถยังไม่ทันได้ล้างนะครับไฟเลี้ยวไฟสปอตไลท์อะไรต่างๆอยู่เดิมครบนะครับยางเนี่ยถือว่ายังใช้ได้อีกประมาณสักสามปีอยู่นะครับยางหลังนะครับก็ถือว่ายางก็ยังสวยอยู่มีแหงบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่มีแตกนะครับยางนะครับยางหน้านะครับก็เป็นยางของดันลอปนะครับยางหน้าก็ใช้ได้อีกประมาณสักสองปีสามปีได้อยู่นะครับก็ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับยางหลังก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับท่อนคลัตช์นะครับที่สังเกตเห็นคือท่อนคลัตช์ยังเดิมนะครับเครื่องยังไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับอันนี้การันตีเครื่องเกียร์ดีไม่หลวมไม่ไอนะครับเบาะก็มีขาดมีแตกบ้างนะครับเพราะรถจอดตากแดดมันก็จะแตกประมาณนี้เราเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับใช้งานอยู่ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบ ชั่วโมงนะครับฝาเกียร์ต่างๆยังไม่ทันได้เปิดนะครับ อ่ะไปช่างน้อยครับรีวิวการทำงานให้กับ เอฟ ซี เราได้ชมกันรถสวยๆนะครับนานๆทีมาครั้งนะครับใครที่หาสามสิบสี่นะครับใครงบน้อยก็ สามารถซื้อแบบเดิมๆได้นะครับซื้อแบบเดิมๆได้นะครับใครงบน้อยก็สอง สองแสนหนึ่งหมื่นนะครับออกได้เลยนะครับส่วนท่านใดที่ต้องการเก็บงานนะครับปรับสภาพสวยๆก็หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับปรับสภาพสวยๆนะครับพวงมาลัยเบาครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับเครื่องยนต์นะครับ เป็นสามสูบนะครับสองเพลาโฟวิวขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ลงไร่ได้ไถนาดีนะครับส่วนทางใต้ก็ เอาไปใช้ตัดหญ้านะครับ นะครับผานพวนเข้าสวยดีเลยครับอ่ายิ่งฝนตกใหม่ๆครับอ่าไปไถเนี่ย ดินเนี่ยนวลดีเลยครับผานหกเนี่ยเหมาะสำหรับการไถนาดินทรายนะครับก็ ผานได้อ่าไถได้ละเอียดดีนะครับผานหกนะครับก็ไถไปดันกลับครับ อ่าเหมือนเดิมนะครับการทดสอบระบบนะครับไถไปดันกลับนะครับสีสันสวยนะครับที่จริงรถสีสันสวยเราถ่ายย้อนแสงนะครับสีสันมันเลยออกขาวๆนิดนึงนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการดันกลับนะครับ เสียงเครื่องนิ่มแน่นดีมากๆครับสามสิบสี่แรงม้าตัวนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับอยากรับไว้ดูแลนะครับอยากรับไว้ไปใช้งานต่อนะครับตัวนี้เป็นรถไถมือสองนะครับก็ให้เปอร์เซ็นต์โดยรวมก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรถคันนี้นะครับใบมีดเป็นของ ซี ที ที นะครับ เสียงเครื่องเดินเงียบนะครับวาล์วก็ไม่ดังครับ สอง นะครับระบบโฟวินครับสาม การลองเกียร์ครับสี่นะครับ ชัดเจนครับณัฐแทรกเตอร์นะครับชัดเจนทุกจุดในการรีวิวนะครับรถแต่ละคันที่เข้ามานะครับให้กับ เอฟ ซี ได้ชมกันสนใจนะครับอยากรับเป็นเจ้าของไว้ดูแลต่อนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอนะครับวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับคลิปนี้นะครับลงวันที่ยี่สิบห้านะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับถ้าลูกค้าท่านใดถ้าโทรมาหลังจากวันนี้นะครับให้โทรสอบถามถ้าจะมาหลังจากวันนี้ให้โทรสอบถามก่อนนะครับว่ารถยังอยู่ไหมนะครับเพราะว่าบางทีนะครับลงคลิปไว้หลายวันแล้วลูกค้าเดินทางมาดูอ้าวรถไปแล้วนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเสียเวลารอเกอร์นะครับอ่ะสั่นท้ายหน่อยครับเข่าท้ายเต็มนะครับ บางทีลูกค้านะครับประเภทขาเลาะนะครับอยากจอบมาเบิงครับบอโทรบอกนะครับก็รถก็ออกไปก่อนนะครับก็มาเสียน้ำมันซื้อๆนะครับอ่ะ ยกล้อครับ ลูกหมากนะครับสังเกตได้ว่าเดิมๆนะครับยังแน่นๆนะครับยังเดิมๆอยู่นะครับซ้ายขวานะครับตัวนี้เจาะระบายซีลให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าเดิมเจาะระบายซีลดูแลดีมากครับอ่า กดหัวลงนิดหน่อยยังไม่ได้บิดอ่าบิดอ่าโอเค ก็ดูน้ำครับ อ่ะ เจ้าของเดิมถือว่าดูแลรักษาดีนะครับตอนนี้นะ เครื่องไม่มีไอครับ หลังจากช่างออยนะหลังหลังจากช่างน้อยนะครับรีวิวระบบเสร็จก็จะให้ช่างออยนะครับเอาไปล้างนะครับจอดรอคุณลูกค้านะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับแนะนำเดินทางเข้ามาดูมาทดสอบระบบรถได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์ร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดปุ่มติดตามให้กับณัฐแทรกเตอร์รถไถมือสองจังหวัดอุดรธานีด้วยนะครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับ